ครับผมก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งที่ช่องนะครับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับวันนี้ครับผมแอดเปิลนะครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนอสมาชิกนะครับทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามนะครับช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ผมก็รายงานตัวและกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้ง แล้วก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังทำงานอยู่ก็ขอให้ ท่านนะครับทำงานอย่างมีความสุขท่านที่พักผ่อนก็พักผ่อนกันอย่างมีความสุข วันนี้ แอดเปิล มีสูตรสามตัวตรงโต๊ดเป็นชุดเด็ดชุดเน้น นะครับ เด็ดเน้นชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่ว่า ให้สมาชิกนะครับที่ ดูอยู่นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับกับชุดนี้ นะครับเป็นชุดสามตัวตรงโต๊ดในงวดประจำวันที่สิบหก นะครับกรกฎาคม หกห้า นะครับเป็นชุดเด็ดชุดเน้นที่ผมจะนำลงให้กับเพื่อนสมาชิก นะครับและท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับ แอด เอ พี นะครับเจ็ดเจ็ด นะครับแอดเข้ามาเลยนะครับแอดเข้ามาเลยนะครับ แอดเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวท่านก็ เอาเป็นว่า Apple ฝากไว้ช่องทางนะครับช่องทางนี้ก็คือเป็นช่องทางที่ อ่า Apple เล่นนะครับแล้วก็จ่ายจริง นะครับ เรามาคำนวณหลักสิบกันเลยทีนี้ นะครับ จะเป็นสูตรระยะสั้น นะครับในชุดสามตัวตรงโต๊ด มาครับ เรามาเริ่มกันงวดแรก นะครับโดยที่จะคำนวณหลักร้อยนะครับหลักร้อยจะใช้แสนบวกพันบวกหน่วย นะครับ หนึ่งบวกห้านะครับเป็นหก ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหก หกบวกสอง นะครับ เป็นเจ็ด นะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับขออภัยไปด้วยครับ หกบวกสองเป็นแปดเราใส่แปดเลยครับ นะครับและแปดตัวนี้ให้เพิ่มไปสามแต้ม นะครับแปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ด ทีนี้ในส่วนของหลักสิบเนี่ย นะครับหมื่นบวกพันบวกร้อยและบวกหน่วย นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกสองได้ นะครับสิบสอง นะครับสิบสองบวกหก นะครับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเก้าเราใส่เก้าไปครับ นะครับเก้าตัวนี้ให้ลบหนึ่งไปเลยนะครับเก้าตัวนี้ให้ตัดทิ้งไปที่หนึ่งนะครับเก้าลบหนึ่งเหลือแปด เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ในส่วนของหลักหน่วย นะครับ ห้าบวกห้านะครับเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก ให้ใส่หกไปเลย และหกบวกหนึ่งนะครับตัวนี้ให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่ครับ อย่าลืมนะครับในส่วนของหลักสิบเนี่ยให้ลบลบเลยลบแต้มนะครับเราจะได้ที่แปด เก้าหก แปดเก้าเจ็ด นะครับ อ่าถัดมาก็จะเป็นแปดนะครับแปดหก แปดแปดเจ็ด นะครับหนึ่ง เก้าหก หนึ่ง เก้าเจ็ด นะครับ หนึ่ง แปด หกและหนึ่ง แปดเจ็ด นะครับ ในงวดถัดมานะครับผลรางวัลออกหนึ่งเก้าหกนี่ครับเราก็ยังได้หนึ่งเก้าหกอยู่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าหก นี่ครับสูตรหวยสูตรนี้นะครับเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกเราก็คำนวณต่อลองดูสิครับ อ่ะเรามาดูครับ สาม หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก นะครับสองตัวล่างออกอะไรครับออกศูนย์สองอ่ะ นี่ครับ เรามาคำนวณในส่วนของหลักร้อยกันก่อน นะครับ สามบวกเก้า นะครับสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดใส่ไปอีกครับ เป็นสิบแปด แปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ด นะครับและหลักสิบของเรานะครับหนึ่งบวกเก้านะครับเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก นะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งนะครับเท่ากับ ยี่สิบใส่ศูนย์ นะครับและศูนย์ตัวนี้เนี่ยให้ลบไปเลย ยี่สิบลบหนึ่งเหลือเก้า เห็นไหมครับอ่ะทีนี้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย นะครับห้าบวกห้านะครับ อ่าหลักหน่วยนะครับเราจะใช้ที่ นะครับเอาบางท่านอาจยังไม่รู้เนาะอ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนอ่าสามหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหก นะครับหลักหน่วย หกบวกหก บวกหนึ่งและบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับในส่วนของหลักหน่วย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามและสามบวกหกนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า นะครับ อ่ะนะครับ บวกสองคงที่ลืมไปนะครับนี่หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่ง สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ดนะครับ ได้เจ็ด นะครับเจ็ดบวกหนึ่ง เป็นแปด นะครับเราก็จะได้ที่แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด นะครับ อ่ะถัดมาก็จะเป็นแปด เก้าเจ็ด แปดเก้าแปด นะครับ ทีนี้ นะครับในงวดถัดมานะครับ ในงวดถัดมาผลรางวัลนะครับหลังจากที่หนึ่งเก้าหกแล้วออกอะไรครับ ออกแปด ศูนย์เจ็ด ถ้าแปดศูนย์เจ็ดเราก็ต้องมาดูว่านี่ครับ เห็นไหมครับเราได้ที่แปดศูนย์เจ็ด และตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าหก เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่าได้แปดศูนย์เจ็ดเราก็ยังเข้าเป็นงวดที่สองเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับ แปดศูนย์เจ็ด สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดนะครับเราก็คำลองคำนวณต่อดูครับ สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด นะครับและเก้าสอง สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดและเก้าสอง อย่าลืมนะครับใครที่ดูชุดนี้ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับ Apple เชื่อว่านะครับในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ คัดกรองมาอย่างดีแล้วนะครับผม อ่ะ หลักร้อยนะครับสามบวกหนึ่ง นะครับเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง และหนึ่งบวกสามเป็นสี่ เห็นไหมครับและทีนี้หลักสิบเนี่ย หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบสี่บวกหนึ่ง นะครับเท่ากับยี่สิบห้า ห้าตัวนี้ให้ลบหนึ่ง นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหก นะครับเท่ากับยี่สิบห้าให้ใส่ห้าไปเลยครับ นะครับและห้าลบหนึ่งเหลือสี่ นี่มาดูหลักหน่วยนะครับหกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกแปด นะครับเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองเท่ากับสามสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับ จับคู่นะครับเราหนึ่งห้าหก หนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งสี่หกและหนึ่ง สี่เจ็ด นะครับอ่าถัดมานะครับสี่ห้าหก นะครับแล้วก็สี่ห้าเจ็ด สี่สี่หกและ สี่สี่เจ็ด เห็นไหมครับ และงวดล่าสุดของเรานะครับก็ออกสี่หนึ่งเจ็ด ออกสี่หนึ่ง เจ็ด ถ้าสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยเราเข้าตัวนี้นะครับ สี่หนึ่งเจ็ด นี่ครับอ๋อออกสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดของเรานะครับนี่ครับ เราเข้าโต๊ดในงวดที่สาม นะครับในงวดที่สามนะครับได้เข้าโต๊ด อ่ะ มาดูสิบหกนะครับ งวดประจำที่สิบหก เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเราก็เขียนเลยครับ เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดใครที่นะครับเจอชุดนี้นะครับให้หาซื้อ นะครับลอตเตอรี่กันไว้เลย นะครับผมนะ เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดหาซื้อไว้เลยนะครับหาซื้อไว้เลยนะครับใครที่ มาเจอนะครับในคลิปนี้นะครับยังไงก็ Apple ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเราจะคำนวณกันไปเรื่อยๆและคำนวณคำสดๆนะครับเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่บางท่านบอกมองไม่เห็นนะครับ Apple ก็จัดให้ หลักร้อยนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ด นะครับเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสาม นี่ครับ ทีนี้หลักสิบเนี่ย แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเท่ากับยี่สิบสอง และสองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง นะครับอ่าทีนี้หลักหน่วย แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ นะครับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ สามสี่ สามสี่บวกสองเท่ากับสามสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด มาครับ อ่าจับคู่นะครับเจ็ด สองหก นะครับ เจ็ดสองเจ็ด นะครับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกและ อันนี้ลบก่อนนะครับ ศูนย์หนึ่งหกและศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเจ็ดและเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดเอาละครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวบางท่านจะไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยว Apple เขียนให้ใหม่นะครับเอาจะเราจะได้ที่เจ็ดนะครับสองหก นะครับ เจ็ดสองเจ็ด นะครับอ่าถัดมาก็จะเป็นเจ็ด หนึ่งหก นี่ครับ พอเจ็ดหนึ่งหกแล้วนะครับเราก็จะได้ที่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์ สองหก ศูนย์สองเจ็ด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเอาละครับ สามตัวตรงโต๊ดนะครับใครที่เจอชุดนี้อัดได้อัดนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคม หกห้า นะครับในส่วนของชุดสามตัวเนี่ย ใครที่มั่นใจในตัว Apple นะครับชุดนี้ผมการันตีให้แล้วนะครับก็คือเป็นชุดที่อ่าสามตัว นะครับที่ที่ทำไมถึง Apple ถึงบอกบังคับไม่ซื้อนะครับบางครั้งเนี่ย ตัวเลขนะครับมันอาจจะมานะครับบางท่านอาจจะซื้อลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีไป นะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าบนมันไม่ออกเนี่ยตัวเลขนะครับอาจจะออกมา เป็นเลขสองตัวล่างก็ได้ฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ตรงก็โต๊ดหาซื้อได้เลยนะครับตัวเลขตามนี้ นะครับจัดให้แล้วนะครับในส่วนของชุดสามตัว นะครับตรงโต๊ด สิบหกกรกฎาคมหกสอง หกห้า เอาละ ทีนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่ได้แอดนะครับ เอ พี เจ็ด เนี่ยให้แอดไปเลยนะครับ นะครับให้แอดไปเลยนะครับตัวเลขนะครับ สูตรของเรานะครับก็เข้ามาเนี่ย นะครับจริงๆแล้วมันเป็นยาวกว่านี้นะครับแต่ Apple ก็จะทำให้ระยะสั้นๆนี่ครับ หนึ่งเก้าหก นะครับ แปดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเราก็ยังได้โต๊ดอยู่อ่ะถัดมานะครับ นี่นะครับอย่าลืมนะครับเอาให้ชัดๆไปเลยนะครับนี่ สิบหกกรกฎาคมนะครับใครที่คิดว่ายังเชื่อมั่น Apple อยู่ให้อัดนะครับตามนี้ได้เลย หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหกกรกฎาคมมาครับ หลังจากที่ผมลงในส่วนของชุดสองตัวบนล่าง นะครับเมื่อวานนี้นะครับสี่ชุด เป็นชุดเน้น นะครับเป็นชุดเน้นนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกและทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับ ไปลองดูนะครับตัวเลขเนี่ยผมว่าระหว่างสองกับหนึ่งยังไงก็ต้องเดิน นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องลาสมาชิกนะครับยังไง Apple ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหลังจากที่ลงชุดสามตัวตรงโต๊ดให้นะครับเป็นคู่เด็ดคู่เน้น ใครที่รอหลักสิบร่าง นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับที่ Apple คำนวณได้เลขหกนะครับในส่วนของอ่าหลักสิบล่าง นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับกับสูตรเก่านั่นเองนะครับสูตรเก่าที่ว่านี่คือชุดอ่าหลักสิบนะครับ สูตรเก่าที่ว่านี่คือชุดหลักสิบนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ผมลาไปด้วยชุดสามตัวตรงโต๊ดสิบหกกรกฎาคมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ